สวัสดีจ้า สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อจ้าเนาะ ตอนนี้นะคะ แม่เพนก็มาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel ในวันที่ ยี่สิบสี่เนาะค่ะ ในวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมสองห้าหกหกเนาะ เพ่นก็จะเอาแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษมาฝากมาตอน เอฟ ซี เด้อจ้าเนาะคลิปนี้เนาะคลิปนี้เพ่นก็จะเอาแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษเนาะมาฝากมาตอน เอฟ ซี เพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเพื่อจะได้เอาไปจับซื้อลอตเตอรี่กันเนาะจักใบสองใบเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าเพิ่นให้เพ่นมาหลายวันแล้วเนาะค่ะแต่ว่าเพ่นบ่บ่มีเวลาจะมาทำคลิปลงคลิปให้เนาะเพ่นก็เลยมื้อนี้มีโอกาสเพ่นก็เลยจะเอามาวางลงทางช่องให้ เอฟ ซี ได้เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเนาะค่ะ ตอนนี้เนาะเพ่นก็อยู่ที่หน้าบ้านคือเก่านะคะ เอฟ ซี ยังบ่ได้ไปไสเลยแต่ละมื้ออยู่แต่หน้าบ้านค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะดอกไม้กำลังออกดอกค่ะ เอฟ ซี ดูบรรยากาศหน้าบ้านก่อนนะคะ ดอกกุหลาบเนาะที่เพ่นอันซื้อมาปลูกกำลังออกดอกเด้อจ้า เอฟ ซี เอาอีหยังใส่ค่ะ เอฟ ซี มันจังสิแตกแล้วก็ออกดอกหลายค่ะ เอฟ ซี บอกเพ่นในเด้อค่ะ วิธีการปลูกต้นไม้วิธีการเลี้ยงต้นไม้ก็บอกเพ่นด้วยเด้อจ้าเนาะนี่ค่ะ อันนี้ต้องตัดมันบ่ค่ะ เอฟ ซี ให้ดอกมันอันบานก่อนบ่หรือว่าจั่งใดให้ตัดออกเลยบ่ค่ะมันยาวแล้วค่ะ เพ่นจะบ่ให้มันสูง บอกเพ่นเลยเด้อค่ะ เพ่นชอบปลูกต้นไม้ผู้ใดมีเคล็ดลับดีๆในการปลูกต้นไม้จัดเรียงต้นไม้ให้มันสวยๆงามๆก็ทักมาบอกเพ่นได้เด้อกาเนาะถ้า เอฟ ซี คนใดเนาะชอบแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษเด้อค่ะกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องคำแพง channel ให้แม่เพนด้วยเด้อจ้าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเนาะเพ่นจะขอกับเซียนศรีสะเกษอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นให้เพิ่นไปให้ช่องอีหยังก็น้องเบลเนาะค่ะเพิ่นว่าโค้งสุดท้ายของเพิ่นเพิ่นให้เจ็ดเพิ่มอันอีกเจ็ดสามแปดสามเนาะข้างบนเนาะเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นเนาะโค้งสุดท้ายเพิ่นไปบอกช่องเบลเนาะค่ะก็เลยบ่เข้าเนาะตัวจับคู่เนาะมาให้เพิ่นบ่เข้าเนาะแต่ว่าให้น้องเบลเข้าอยู่เนาะค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะก็ถือว่าเข้าแล้วเนาะเข้าตัววิ่งตัวรูดเด้อค่ะก็ถ้าผู้ใดสนใจจะสั่งครีมแคลเซียมนะคะ หรือว่าพญาเล็บคุดสั่งจองพญาสั่งจองบูชาพญาเล็บคุดเนาะค่ะก็ทักไลน์มาหาเพ่นใดเด้อค่ะ ตามเบอร์ที่เพ่นขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะเนาะเพราะว่า ทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นแคลเซียมครีม อ่า ยาตา พญาเล็บคุดเนาะค่ะ มีพร้อมส่งให้ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกๆเมื่อเด้อจ้าเนาะค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าบ้านเนาะ เอาราวตากผ้าออกหน้าบ้านอาจจะบ่สวยงามแน่ก็ขอโทษขออภัยนำค่ะ เนาะ ตอนนี้น้องคำแพงยังไม่ตื่นเลยค่ะ อยู่ที่หน้าบ้านคือเก่าค่ะ เอฟ ซี ค่ะ บ่ได้ไปไสมาไสดอกเพิ่นอยู่แต่หน้าบ้านเลยล่ะค่ะ บ่มีอันบรรยากาศดีๆงามๆคือเพิ่นมาให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เบิ่งกันเนาะ ค่ะ ก็อย่าฟ้าวเบื่อเด้อจ้าเพิ่นก็ บ่มีหยังหลายก็จะเอาแต่แนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะ มาฝาก มาตอนให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เอาไปพิจารณากันเนาะ เอามาเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะว่ามันเพิ่นเซียนศรีสะเกษท่านจะให้ตัวไหนเนาะค่ะ นี่ค่ะ แนวทาง รัฐบาลไทยนะคะ เขียนบ่งามก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ เนาะ แนวทางรัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษเด้อจ้ะนี่ เพิ่นให้แยกนะเพิ่นแยกมาให้พร้อมนะคะ วิ่งบนนะคะห้าเม็ดเดียวเด้อจ้ะนี่ค่ะ วิ่งบนห้าเม็ดเดียวเนาะ วันอ่างวดวันที่สิบหกเนาะท่านให้วิ่งเจ็ดเม็ดเดียวเนาะ ค่ะ บนเนาะ กะ ใครผู้ใดมักวิ่งสายวิ่งสายรูดเนาะค่ะ กะ น่าติดตามเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะสายวิ่งสายรูด อย่าพลาดนะคะ เพราะว่า ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเข้าดีเนาะเพิ่นให้เพ่นมาสามสี่งวดเนาะ ก็ถือว่าเข้าเกือบคุงวดเนาะตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นเนาะค่ะ สำหรับวิ่งรูดแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษเด้อจ้ะนี่ ถ้าผู้ใด ชอบวิ่งชอบรูดเนาะค่ะ มา ตามของเซียนศรีสะเกษได้เลยนะคะ วิ่งบนห้าเม็ดเดียวเนาะ จับคู่ให้สามตัวมีหกห้าศูนย์แล้วก็หกห้าเก้าเนาะค่ะ มีห้าศูนย์ห้าเก้าแล้วก็ห้าหนึ่งเด้อจ้ะนี่ ส่วนล่างเด้อจ้ะ ล่างวิ่งแปดตัวเดียวเด้อจ้านี่ค่ะ จับคู่ให้แปดสอง แปดหนึ่งนะจ้ะ ถ้าผู้ใด มี เลขวิ่งดีๆเด็ดๆมาจากสายใดก็แล้วแต่เนาะถ้าเขาดีเอามาจับใส่ของ เซียนศรีสะเกษได้เลยจ้า เอฟ ซี เนาะ นี่ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยเนาะของเซียนศรีสะเกษให้มาวิ่งบนห้าเม็ดเดียวค่ะ จับคู่ให้กะมีหกห้าศูนย์เนาะค่ะ ข้างบนหกห้าเก้าเนาะแล้วก็ห้าศูนย์ห้าเก้าแล้วก็ห้าหนึ่งเด้อจ้า เอฟ ซี นี่ค่ะ ส่วนล่างเนาะล่างก็วิ่งแปดตัวเดียว จับคู่ให้ก็มีแปดสองแปดหนึ่งเด้อจ้าค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ เอฟ ซี แนวทางรัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษเนาะค่ะ เอาได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วก็ไปหาซื้อจับลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบเด้อจ้า เอฟ ซี ข้างล่างเนาะค่ะแปดหนึ่งแปดสองเนาะค่ะก็งามเนาะค่ะ เอฟ ซี งามค่ะ ถ้าผู้ใดเนาะมักหรือว่าชอบแนวทางฮานอย ลาวพัฒนา แล้วก็รัฐบาลไทยเนาะค่ะก็ฝากให้เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องคำแพง channel ให้แม่เพนกับน้องคำแพงด้วยเด้อค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เพนและก็น้องคำแพงทุกๆวันจ้าเนาะเป็นจังไดนะคะ เอฟ ซี อากาศทั้งบ้านของ เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะ อากาศร้อนบ่ค่ะอยู่นี่ร้อนจนตับสิแตกค่ะ <laughs> ตอนนี้เพิ่งแปดโมงเองค่ะแปดโมงเช้าหรือว่าสองโมงเช้าบ่ค่ะ เอฟ ซี ร้อนหลายเนาะร้อนหลายร้อนเอาเนาะค่ะ เอาถ้าบ้านไผอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะก็ให้รักษาสุขภาพกันแหน่เด้อค่ะเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงอาจจะบ่สบายได้เนาะค่ะเพิ่นก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเด้อค่ะ แล้วก็เพิ่นก็ขอกำลังใจจากทุกๆคนคือกันเนาะเพิ่นเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนแล้วก็ขอกำลังใจจากทุกๆคนคือกันเนาะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ เอฟ ซี นะคะค่ะก็เพิ่นก็บ่มีหยังหลายแล้วเนาะเพิ่นก็อยากจะขอขอบคุณเซียนศรีสะเกษแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพนทุกๆวันเด้อค่ะเนาะก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่แค่อวยพรนี่ล่ะค่ะ เอฟ ซี ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ สุขภาพแข็งแรงจะเดินทางไปทางใดก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะปีใหม่สงกรานต์แล้วเนาะผู้ใดจะกลับบ้านก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกๆคนเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในแนวทางฮานอยกันต่อเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดี